ข่าวแรกของเรานะคุณผู้ชมคนนี้ไม่ต้องมูเตรูเลยบุญล้วนๆเลย
อ
จริง
ืม
บุญล้วนๆเลยนะคะต้องบอกเลยนะคะว่าน้องแอร์เนี่ยนะคะแอร์ภัณฑิรา
จริง ใช่ค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้ก็กำลังเป็นว่าที่เจ้าสาวซึ่งเจ้าบ่าวของเขานะคุณผู้ชม
ค่ะ
คุกเข่าขอแต่งงานเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วเธอไม่เคยเปิดตัวเจ้าบ่าวมาก่อนเลยพอเปิดตัวเจ้าบ่าวปุ๊บ
อุ้ย
อืม
หลายคนฮือฮามากเพราะเจ้าบ่าวหล่อมากและรวยมาก
ค่ะ
อุ
จริงจริง
้ย
ไปดูหน้าตาเขานิดหนึ่งนะคะสำหรับเจ้าบ่าวของเขานะคะอุ้ยนะเขาชื่อ
ค่ะ อุ้ย
นี่เหมือนพระเอกซีรีส์เลยอ่ะ
ไอซ์ ใช่เขาชื่อไอซ์
หล่อ
เนาะ
รัชสิทธิ์นะคุณผู้ชมเป็นนักธุรกิจทองคำแล้วก็เจ้าของแอปพลิเคชันเกี่ยวกับการซื้อขายทองคำที่โด่งดังมากคนเล่นทองจะ
ค่ะ
อ๋
รู้
อืม
เขาบอกว่าหลังจากที่แอร์ภัณฑิรานี่นะคะไม่เคยเปิดตัวแฟนเลยอยู่ๆนะคะก็ยอมเปิดตัวแฟนโดยการไลฟ์นะคะให้กับทุกๆคนได้เห็นปรากฏว่าฮือฮากันมากเลยเมื่อเห็นหน้าตาของแฟนหนุ่มเนี่ยนะคะหล่อมากและฮือฮาเบอร์ใหญ่กว่านั้น
อ
อ
คือ
คืออะไร
ืม
ในขณะที่ไลฟ์นั้นแฟนหนุ่มเนี่ยนะคะเขาก็ขอแต่งงานในขณะที่ไลฟ์เลย
คะ
โอ้
อุ้
ซึ่งเรียกได้ว่านะ
ย
ย
คะเป็นเซอร์ไพรส์นะคะแต่งงานท่ามกลางบรรยากาศที่โรแมนติกมากๆโดยมีเพื่อนสนิทอย่างดิวนะคะอริสราเนี่ยให้การสนับสนุนการเซอร์ไพรส์ในครั้ง
อืม
โอ
นี้ ซึ่ง้ต้องบอกเลยนะคะว่าก็ถือว่าคว้าหัวใจของน้องแอร์ภัณฑิราไปได้สำหรับหนุ่มหล่อรวยคนนี้นะคะทำความรู้จักเขาสักนิดหนึ่งได้ไหมคุณ
อื ม
อืม
ไอซ์รัชสิทธิ์นะคะชื่อนามสกุลเต็มว่ามั่นคงธนทรัพย์นะคะก็อย่างที่บอกนะคะว่าเป็นเจ้าของธุรกิจนะคะค้าขายเกี่ยวกับทองคำ
ค่ะ โอ้โ
นี
แล้ว
่
ห
ก็นะคะธุรกิจออนไลน์เกี่ยวกับการซื้อขายทองคำนี่นะคะก็น้องแอร์นะคะก็เปิดใจในรายการ
โอ้โห ค่ะ
Nine
ค่ะ
Entertainment นะคะว่าถูกเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานบอกไปตรงๆเลยนะคะว่าถ้ามาคบกับเราเนี่ยนะคะต้องคบจนกว่าจะแต่งงานเลยนะ
อืม อืม
ก็พูดไปอย่างนั้นปรากฏว่า
ก็เลยขอซะเลย
เขาขอแต่งงานกันจริงๆนะคะก็ต้องบอกว่าผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่ประทับใจเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายนะคะแล้วก็รักครอบครัวของเธอมากๆแล้วก็เป็นคนที่น่ารักมากๆค่ะ
อืม ค่ะ คือขอขยายความนิดนึงแอร์เป็นคนน่ารักมาก
อืมจริงน่ารัก จริ
น้องแอร์เป็นคนแบบเฮฮาสนุกสนานนะอยู่ด้วยแล้วมีความสุขเราเข้าใจเลยว่าชายหนุ่มคนนี้ทำไมถึงหลงรักน้องแอร์เพราะว่าคืออยู่ด้วยแล้วมันแบบอมยิ้มตลอดเวลาและแอร์มันมีมุกตลกตลก
ง
มีความน่ารักงุกงิกงุกงิด้วยเนาะ
เยอะ ใช่เนี่ยประหนึ่งว่าเป็นคล้ายๆพี่มินนี่เหมือนกันแบบนี้
ใช่ ใช่เป็นคนแบบว่าร่าเริงสดใส
ใช
ตลอดเว่ลาเลยนะต้องเน้นว่าตลอดเวลา
ตลอดเวลา
นะคะ
ใช่เหรอน้อง
ตลอดเวลาเลยเหรอ
ใช่เหรอน้อง
24 ชั่วโมงสดใสตลอดแม้แต่ตอนนอนอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เออก็
ใช่เหรอ
เหมือนคนมีความรักตลอดเวลานะคะเขามีความรักให้กับชาวโลกของ
ค่ะ
โอ้
อืม
เขานะ
ยยกเว้นอะไรยกเว้นตัวเอง
ขอแสดงความยินดีกับน้องแอร์ด้วยนะค
ใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ะ